ชายซื่อตรงคงคำมันไม่ผันวาจา
ก็ประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยตอนบนนะมี
พืชยาฆ่าแมลง
ที่ไหนจังหวัดไหนนะครับณเวลานี้ท่านก็
สภาแห่งชาติกรณีการเรียกรับเงินทางประธานสภาผู้แทนราษฎรก็บอกว่าต้อง
ฉัน สิ้นใจเดินถอยออกมา จากปัญหาเรื่องรักสามเศร้า
หิดเกื้อนทั้งตามง่ามมือง่ามเท้าใช้ขี้ผึ้งตราเก้านี่
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุธุรกิจคลิปเรดิโอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์อำเภอหนองเจื้อใสจังหวัดสุพรรณบุรี ศูนย์เก้าแปด
คนอยู่ห้าองค์
ใหญ่เขาทำไง
อ้าวถ้าสบายหลายก็ไปบวชอยู่กันทั้งหมดวะ ถามดูพ่อใหญ่สมใจเคยบวชไหมแก บวชนี่ซึกมาทำไม
ก็ยายบวชไปหลอกบ่อยโน่
จริงๆนี่หมด
ไข่เต่าของ
คิดหน่อยอภัยให้กัน
หัวหน้าอยากจะไปดูหนังใช่ไหมคะ ก็รู้ค่ะ เรื่องนี้ค่ะ
เบรกแตกแล้วรอไปไม่ไหว
ไปได้
ต่างๆเราถามว่า เมื่อแปดไป
อายเฮ็ดใจแล้ว
แถมยังพอครับ
ที่เคยทำก็คงให้แฟนอ้ายทำต่อไป ส่วนน้องก็เป็นคนพ่ายคงให้
ก็ได้ถ้าเป็นน้ำอุ่น
การชุมนุมกันบ้างของกลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษา
รุกก็โอยนั่งกับ
กว่าเดิมติดต่อได้ที่คุณพริ้งกมลหมายเลขโทรศัพท์
ครับ
ก็ต้องระมัดระวัง ก็มาจากพระเจ้า
ปู่ฤาษีองค์เทวรูปเทพปางต่างๆทั้งไทยจีนอินเดียมีพระแม่ธรณีกุมารกุมารีพญานาคและมีหลากหลายแบบให้เลือกสรรบ้านเทพพรหมจำหน่ายธูปหอมกำยานเครื่องบูชาสักการะทั้งปลีกและส่งในราคาที่ถูกพิเศษกว่าใครสนใจใช้บริการที่บ้านเทพพรหมติดสี่แยกไฟแดงหันคาเยื้องป้อมตำรวจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สอง หก แปด หก ห้า
เปิดแล้วร้านเก้าแฟชั่น
ที่นี่เสื้อผ้าทุกแบบกระเป๋าทุกรุ่นรองเท้าทุกสไตล์
ร้านเก้าแฟชั่นคลังเสื้อผ้าราคาถูกมีเสื้อผ้าแฟชั่นเสื้อแบรนด์เนมเสื้อผ้าเด็กชุดเดรสออกงานกางเกงทำงานกางเกงยีนแม็กรีวายและอีกหลากหลายยี่ห้อให้คุณเลือกช็อปในราคาหลักสิบหลักร้อย
ให้คุณได้เลือกซื้อมากมายศูนย์จำหน่ายทั้งส่งออกมือหนึ่งมือสองทั้งปลีกและส่งเยื้ององค์การโทรศัพท์คุณภาพถูกใจราคาสบายกระเป๋า
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง เก้า ย้ำอีกครั้งฟังชัดๆ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง เก้า อย่าช้าอย่าพลาดพี่ขายถูกนะน้องช็อปไหวเหรอ
สบายมากผมช็อปได้หมดอยู่แล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
วิกฤตโควิด สิบเก้า เพียงคุณออกรถจักรยานยนต์ทุกรุ่นวันนี้ที่ร้านชัยทองมอเตอร์รับคูปองเงินสดฟรีห้าร้อยบาทให้คุณไปช็อปกันได้ที่ร้านธนพลเซ็นเตอร์สำหรับรถใหม่ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
หนังสือไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อขอเข้า
ธนบดีนะครับในวันนี้เรา
ได้ฟังกันแล้วเนาะ อ่า
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
ใจไหน
และไม่เป็นสีสนิมข้าวเขียวทนเขียวนาน ได้ถึง
ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า หนึ่ง สี่ ส่งด่วนทั่วไทยส่งไวถึงตัวต้อง Best Express
เขา พานดอกไม้หนึ่งพัน
อายสิแพ้ ยังยืนยันคำเก่าไผสิ
สังคม ภาวะเศรษฐกิจสังคม รวมไปถึงการติดตามผลการเบิก
ห้า ยี่สิบ ช่วยเมล็ดเต็มน้ำหนักดี ด้วยปุ๋ยทิพย์
ทางด้านของคุณณัฐวุฒิบัวประทุม
นะครับการมา
ในกรณีบางกรณีบางท่านเนี่ยเวลาเจอหน้าหนาว
Fantasy Friday
จริงนะเมื่อวานเนี่ยเนี่ยวันพฤหัสบดีวันนี้จะต้องวันศุกร์นะ
โอ้โหตัวกับเสียงไม่เหมือนกันเลยบอกเป็นยังไง เขาบอกว่า เสียงมันเหมือนอายุเพิ่งยี่สิบสิบเก้าย่างยี่สิบ
ฮะ
ใช่
เราใช้เสียงหลอกลวงด้วยฟัง
เราไม่ได้หลอกลวงนะคะ
นะฮะ
คือหลาย ๆ ท่านนะคะชาติที่สิบเอ็ดก็เลยบอกว่าที่แน่ๆเลยที่พี่รักมากเลย
ครับ ครับ ครับ
ก็ชาวนางลือ
อืม
ชาวตำบลนางลือทุกท่านเลยนะคะหนุ่มๆชาวนางลือ ไม่ว่าจะเป็นอายุหกสิบขึ้นไปแล้ว
ครับ
ซึ่งภรรยาของท่านอาจจะไม่ได้อยู่นะคะ แล้วก็มาขอทุเรียนหนูวงไว้ล่วงหน้าได้ จะจองชาติไหนได้เลย
ครับ
หรือว่าอยากจะบอกกับท่านผู้ฟังด้วยนะคะว่า อยากเห็นทุเรียนตัวเป็นๆไม่ว่าท่านจะมีงานอะไรเชิญได้นะคะ
อืม ครับเชิญไปได้
ไม่ใช่ บางคนบอกไม่กล้ามาเชิญ
อ่าฮะ
นะคะ เรามีเวลาเราไปแน่นอน
ถ้าหากเราไม่มีเวลาเราก็จะบอกว่ามันยังไม่ว่างนะอะไรประมาณนี้อืม
ใช่ แต่ว่าจริง ๆ เลยอ่ะ
ครับ
เอ่อซุปเปอร์ห้วยกดเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าปิดหกโมงเย็น
ครับ
พูดง่ายๆนะ ว่าจริงพอจริง ๆ เลยโน่นนี่นั่นก่อนจะได้เปิดก็เจ็ดโมงเช้า
ของบุญมากป้าดวงนั่นบอกแมน
เฝ้าเมื่อมอง
ไผสิเว้าจังได้
ชายหญิงคู่นั้น